สวัสดีครับเพื่อนๆครับ พบกันอีกแล้วนะครับกับบ่าวชาบ้านสวนเกษตรพอเพียง เช่นเดิมนะครับบ่าวชามา ยืนอยู่หลังสวนหลังบ้านเช่นเดิมวันนี้นะครับบ่าวชาจะพาเพื่อนๆปลูกมะนาวแป้นพิจิตรลงบ่อซีเมนต์นะครับเพื่อนๆซึ่งวันนี้ได้นำต้นมะนาวแป้นพิจิตรนะครับ มาทั้งหมด10 ต้นนะครับ แล้วก็บ่อซีเมนต์10 บ่อนะครับ ในวันนี้ แล้วทำไมบ่าวชาถึงเลือกมะนาวแป้นพิจิตรมาปลูกในสวนนะครับ มะนาวแป้นพิจิตรนี้นะครับ เพื่อนๆก็มีจุดเด่นอยู่หลายอย่างนะครับ จุดเด่นของต้นมะนาวแป้นพิจิตรนะครับ ก็จะประกอบไปด้วย 1 มีหลายสายพันธุ์นะครับ มีแป้นพิจิตรแป้นลำไพหรือว่าแป้นอย่างอื่นนะครับ2นะครับมะนาวแป้นพิจิตรนี่ให้ผลผลิตตลอดทั้งปีนะครับ ไม่ต้องดูแลยากไม่ต้องบำรุงมากนะครับ ก็ให้ผลผลิตได้นะครับสำหรับการปลูกมะนาวนะครับเพื่อนๆก็สามารถเราที่จะเลือกปลูกได้หลายอย่างหลายชนิดนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการปลูกลงพื้นดินนะครับ หรือว่าปลูกใส่ในยางรถยนต์นะครับเพื่อนๆหรือปลูกในตะกร้าพลาสติกนะครับ แล้วก็ปลูกในบ่อซีเมนต์นะครับ ซึ่งบ่อซีเมนต์ก็มีสองลักษณะก็คือบ่อซีเมนต์ที่ปิดก้นบ่อซีเมนต์นะครับ ด้วยแผ่นรอง แล้วก็บ่อซีเมนต์ที่เปิดโล่งนะครับ ซึ่งวันนี้บ่าวชาจะมาปลูกมะนาวแป้นพิจิตรลงบ่อซีเมนต์แบบเปิดโล่งนะครับ แต่ก่อนอื่นก็จะบอกข้อดีของการปลูกมะนาวในบ่อซีเมนต์ที่ปิดก้นด้วยแผ่นรองนะครับ ข้อดีก็คือสามารถควบคุมวัชพืชได้นะครับเพื่อนๆแล้วก็ควบคุมการให้น้ำให้ปุ๋ยได้ และก็สามารถทำให้มะนาวบังคับให้ออกนอกฤดูได้นะครับ ข้อเสียของการปลูกมะนาวลงบ่อซีเมนต์ที่มีแผ่นรองก้นนะครับ ก็ข้อเสียก็คือการให้น้ำต้องให้สม่ำเสมอนะครับ การลงทุนนะครับที่จะต้องซื้อบ่อซีเมนต์มานะครับ ก็ต้องลงทุนเพิ่มมากขึ้นนะครับเพื่อนๆเพราะบ่อซีเมนต์ก็มีราคาแพงเช่นเดียวกันนะครับ การเคลื่อนย้ายเราจะเคลื่อนย้ายเหมือนกับปลูกในตะกร้า หรือว่าปลูกในที่เป็นแผ่นยางรถนะครับ เคลื่อนย้ายยากนะครับ เพราะว่ามีน้ำหนักเยอะนะครับบ่อซีเมนต์อายุของต้นมะนาวนะครับ ก็จะมีอายุสั้นก็จะมีการเก็บผลผลิตก็จะได้ประมาณ 6-7 ปีมะนาวก็จะ เริ่มใบร่วงแล้วก็อาจจะตายไปนะครับ ซึ่งแตกต่างจากการปลูก มะนาวลงบ่อซีเมนต์ที่มีลักษณะเปิดโล่งนะครับ เปิดไม่ต้องปิดก้นนะครับเพื่อนๆครับสำหรับวันนี้นะครับบ่าวชาก็จะมา แนะนำและพาเพื่อนๆปลูกมะนาวลงบ่อซีเมนต์ที่ไม่มีแผ่น รองพื้นนะครับเพื่อนๆซึ่งมีข้อดีอยู่หลายอย่างเช่นเดียวกันนะครับ ข้อดีของ การปลูกมะนาวลงบ่อซีเมนต์ ที่ไม่มีแผ่นรองพื้นนะครับ ก็มี1นะครับ สามารถ ควบคุมวัชพืชได้นะครับ วัชพืชขึ้นมาก็สามารถถอนได้เร็วนะครับ สามารถควบคุมการให้น้ำให้ปุ๋ยได้นะครับ ให้น้ำให้ปุ๋ยใส่ด้านบนนะครับ ใส่ในปริมาณที่เราต้องการนะครับ มะนาวก็จะ ได้รับน้ำได้รับปุ๋ย ตามปริมาณที่เราให้นะครับ มะนาวจะเจริญเติบโตได้ดีรากจะเดินได้เร็วนะครับเพื่อนๆหาอาหารได้เร็วให้ผลผลิตมากขึ้นนะครับเพื่อนๆแล้วก็มะนาวจะมีอายุ การปลูกเพิ่มมากขึ้นนะครับ จากประมาณ 10-12 ปีนะครับเพื่อนๆมะนาวก็สามารถเจริญเติบโตไปได้ดีนะครับ เพราะว่ามะนาวลงไปรากลงไปในดินแล้วนะครับ เดี๋ยวต่อไปเรามาดู วัสดุในการปลูกเลยนะครับ เรามาดูวัสดุในการปลูกในบ่อซีเมนต์ของบ่าวชานะครับบ่าวชาก็จะใส่ เป็นใบไม้แห้งเน้นเป็นใบก้ามปู แล้วก็ หญ้าแห้งฟางแห้งนะครับรองพื้นตามไปด้วยนะครับปุ๋ยคอกแล้วก็ มีเค้กอ้อยนะครับเพื่อนๆผสมคลุกเคล้าเข้ากัน อยู่ในบ่อซีเมนต์นะครับ แล้วก็จะมีดินปลูกแบบชนิดไหนก็ได้นะครับ หรือจะเป็นดินใบก้ามปูยิ่งดีนะครับเพื่อนๆแค่นี้นะครับ แล้วก็มีระบบน้ำหยดนะครับ เดี๋ยวเรามาดูการ ปลูกกันเลยนะครับเพื่อนๆนี่ ก็คือบ่อ ที่บ่าวชาเตรียมไว้นะครับ ผสมไปด้วย ใบไม้แห้งนะครับหญ้าแห้งแล้วก็มีปุ๋ยคอกแล้วก็ผสมเค้กอ้อยนะครับเพื่อนๆหลังจากนั้นบ่าวชาก็จะใส่ดินปลูกไป1ถุงนะครับเพื่อนๆ ใส่ดินปลูกไป1ถุงเสร็จแล้ว เราก็เจาะไปที่ตรงกึ่งกลางนะครับ บ่าวชาก็จะใช้ ลงไปไม่ลึกมากนะครับ รากของ ต้น มะนาวนะครับ ก็จะให้อยู่ประมาณ ดูรากก่อนนะครับเพื่อนๆมีรากมะนาว รากมะนาวก็เดินดีแล้วนะครับเพื่อนๆรากมะนาวเดินดี ก็จะให้ตุ้มของดินนะครับ ลงไป อยู่บริเวณปากของต้นมะนาว ปากถุงของต้นมะนาวก็จะอยู่บนปากบ่อนะครับเพื่อนๆต้นปากบ่อ เสร็จแล้วก็เอาดินกลบไปนะครับเพื่อนๆดินกลบไป บางท่านการปลูกมะนาวก็อาจจะใช้ ก้อนหินนะครับ วางไว้ข้างล่าง หรือว่าใช้เป็นตะกร้าพลาสติกนะครับคว่ำอยู่ข้างล่างแล้วก็เอาต้นมะนาวลงไป จริงๆแล้วนะครับบ่าวชาก็ใช้ลักษณะ ใช้ใบไม้แห้งและก็หญ้าแห้งใส่ไว้นานแล้วนะครับ ก็จะมีความ โล่งความโปร่งของดินนะครับเพื่อนๆก็ปลูกอยู่ไม่ต้องเอาลงสูงมากนะครับ ถ้าเรานำต้นมะนาวลงไปมาก รากของต้นมะนาวนะครับ ก็จะหาดินหาบริเวณพื้นต่ำนะครับ ก็จะ ได้รับปุ๋ยและน้ำที่เราให้ไปได้รับช้านะครับ อาจจะแคะแกนหรือว่าเจริญเติบโตช้านะครับ เราให้ปลูกอยู่บริเวณขอบอ่างนะครับเพื่อนๆหลังจากนั้นก็จะ ใส่ดินเข้าไปด้วย อีกถุงนะครับ ใส่ให้นูนไว้ก่อนนะครับเพื่อนๆ ใส่ดินให้นูนไว้นะครับ แล้วก็กลบดินให้แน่นนิดนึง นะครับป้องกัน ดินให้แน่นนะครับเพื่อนๆ การเลือกซื้อกิ่งมะนาวนะครับเพื่อนๆก็จะมีเดี๋ยวนี้มีหลายชนิดนะครับ มีทั้งแบบต่อยอดนะครับ เสียบยอดหรือว่าแบบกิ่งตอนนะครับ วันนี้บ่าวชาเลือกแบบกิ่งตอน เพราะว่า กิ่งตอนจะให้ผลผลิตเร็วนะครับ ไม่ถึงปีก็ได้เก็บผลผลิตแล้วนะครับ แต่ถ้าเป็นกิ่งแบบ ต่อยอดเสียบยอดก็ต้องใช้ระยะเวลาปีถึง2ปีนะครับเพื่อนๆเพราะว่าการเจริญเติบโตก็จะอาศัยระยะเวลาในการเจริญเติบโตเช่นเดียวกัน นะครับ เราก็จะ ใช้การ ตอกไม้ค้ำ ไม้ตัวนี้นะครับ เป็นไม้ที่จะต้องตอกลงไป ให้แน่นนะครับ เพื่อป้องกันการล้มโค่นล้มของต้นมะนาวนะครับเพื่อนๆตอกลักษณะเฉียงเลยนะครับ ต้องแน่นจริงนะครับเพื่อนๆ หลังจากนั้นก็ใช้ เอาไม้ใช้ฟางเชือกฟางนะครับเพื่อนๆ ผูกไว้ไม่ให้ต้นเคลื่อนไหวหรือว่าลมพัดมานะครับ แค่นี้นะครับเพื่อนๆหลังจากนั้นเราก็ รดน้ำแล้วก็ปล่อยระบบน้ำลงมานะครับ มะนาวเขาก็จะได้รับความชุ่มชื้นแล้วก็เจริญเติบโต นะครับเพื่อนๆ เดี๋ยววันนี้บ่าวชาก็จะปลูก ให้เสร็จนะครับ ทั้งหมด10ต้น นะครับ แล้วบ่าวชาจะ อัปเดตคลิปให้ดูเป็นระยะเวลาเป็น ช่วงๆไปนะครับ พอมะนาว ติดรากเดินนะครับบ่าวชาก็จะมาถ่ายคลิปให้ดู นะครับ ว่ารากเดินแล้วเป็นอย่างไรบ้างนะครับเพื่อนๆยังไงอย่าลืมฝากกดไลค์กดติดตามให้กับบ้านสวนเกษตรพอเพียงนะครับ สำหรับวันนี้ขอขอบคุณทุกท่านนะครับ ที่เข้ามาชมคลิปของบ้านสวนเกษตรพอเพียง นะครับก่อนจากกันไปขอให้ทุกท่าน มีความสุขพบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ